ตอนนี้คลิปที่2แล้ว EP 2นะครับ พอดีมารีวิวท่อของ น้องต้นนะครับ เจ้าของยอดวิว <laughs> เท่าไหร่ มองกล้องนี่จะกลัวอะไร <laughs> เฮ้ยสบตา
พัน น่าจะ1,600แล้วนะ
<laughs> ไอ้นี่กลัวกล้อง <laughs> โอเค พอดีน้องต้นมาทำท่อ ใช่ไหมกับร้านณเดชน์
ครับ ครับ
เป็นไง
ก็โอเคอยู่นะครับเสียงก็เพราะ
โอเค เสียงกระเพาะ
รอบก็ดีเหมือนกว่าเดิมอีก
รอบมันมาเร็วขึ้นหรือว่ายังไง
พี่ต้องลองเองอะครับ <laughs> ถ้าอยากจะรู้อะต้องลองกลับเองครับ
ฮะ <laughs> ทำไมแกสั่น <laughs> ไม่ต้องสั่น <laughs> ตอนนี้นักเลงมีอาการสั่นนะครับ พอดีน้องเขาเอาท่อมาไว้ที่ร้านณเดชน์นะครับ มาผ่าท่อนะฮะ เอาท่อเดิมมาผ่านะครับ ซึ่งราคาณเดชน์บอกว่าไม่แพงเลยนะครับ จริงๆราคาขออัปเดตนะครับ เป็น 1,500 บาทนะครับ ผ่าท่อจริงๆอ่ะบนฝั่งหรือสุราษฎร์หรือที่ไหนนะครับ มีหลายร้านเหมือนกันที่เขาทำราคา 2,500 ถึง 3,500 บาท หรือบางที่แพงกว่านั้นนะฮะ ซึ่งณเดชน์คนกันเองนะครับ คนกันเองแกทำให้ราคาพิเศษนะครับกับน้องต้นนะฮะพอดี เอ็นดูนะครับ เพิ่งไป ทำอะไรมาไม่รู้รู้สึก <laughs> ได้ยินข่าวว่าหนีอยู่ <laughs> โอเคครับ ไม่เสียเวลามาดูเลยน้องต้น เดี๋ยวณเดชน์ ทำไมถึงทำราคานี้ได้อ่ะ
อ่า ก็คิดว่า ขนาดนี้มันก็พอเหมาะพอสมแล้วครับในราคาตรงนี้
ผมเห็นที่อื่นเขาทำกัน
ทำกันได้
2,000 3,000 4,000
อ๋อมันเวอร์เกิน
มันเวอร์เกิน
มันเวอร์เกิน กับการที่ว่าเราทำ มันไม่มีอะไรมากมายที่ต้อง ทำออกไป
มันจะได้ค่าแรงไหมครับณเดชน์เดี๋ยวทำแบบนี้
มันก็ได้แต่เราไม่จำเป็นต้องเอามาก
มันต้องไม่เอามากนะครับ กินนานๆนานๆเดี๋ยวลูกค้าก็คงหลั่งไหลมาหาณเดชน์นะครับ
เราอยู่ได้เขาอยู่ได้ก็โอเคแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราอยากจะฟังเสียงท่อ ซึ่งจริง ๆนะครับ เดี๋ยว ซึ่งมันจะค่อนข้างต่างจากเสียงท่อของผมที่ผมทำกับณเดชน์นะครับ มันจะมี2เวอร์ชันณเดชน์ครับ มันมีเวอร์ชันแรกที่เอาอะไรออกนะ
เอาตัว เขาเรียกว่าตัว กรองเสียง
เนี่ยครับ
กรองเสียงกรองควัน
เราจะเอาตัวเห็นณเดชน์บอกว่าเอาตัวกรองเสียงหรือกรองควันอะไรนี้ฮะออกซึ่งอยู่ตรงส่วนนี้นะฮะ ซึ่งมันจะต่างจากคันของผม ซึ่งของผมไม่ได้ออก ซึ่งมันจะดังคนละแบบกันเลยนะครับ แต่พอดีน้องต้น แกบอกว่าแกชอบสายนี้แกชอบแนวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไม่อยากให้ดราม่าเกิดขึ้นนะครับใน channel ก็อธิบายไว้ก่อนนะครับ ให้เข้าใจนะครับ น้องต้นเดี๋ยวขอฟังเสียงเลย รอบเดินเบาหน่อย นี่คือรอบเดินเบานะครับ รอบเดินเบาไม่เท่าไหร่นะครับแต่เรามาดู <laughs> ตัวต่อไปครับ มันจะออกแนว ไม่รู้ครับฟังเองเถอะ <laughs> เนี่ยครับ คร่าวๆครับประมาณเสียงประมาณนี้อารมณ์จะแหลมๆนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีทุ้มในตัวด้วยนะครับ ก็ แล้วแต่นะครับว่าชอบแบบไหนคือทางณเดชน์อ่ะสามารถขยายตรงนี้ได้ครับ ตรงที่ออกได้พอดีตรงคอมันเล็กไปนิดนึงนะครับเพราะว่าน้องต้นอยากจะจัดแนวนี้ไหมฮะตามสภาพเลยนะครับตรงนี้ก็ยังไง ถ้าสนใจติดต่อณเดชน์ฝากเบอร์อีกรอบได้ไหมครับ
064-652-2893
โอเค24 ชั่วโมงนะครับแกไม่หลับไม่นอนฮะณเดชน์ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับน้องต้นฝากขอบคุณมากครับณเดชน์ขอบคุณครับ
ครับ